สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นคลิปวิดีโอ <coughs> ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนส่งไปขายนะครับ ตัวนี้นะฮะเราขายตัวนี้หูฟัง AirPods Pro รุ่น 2 นะครับผม ซึ่งมีกล่อง มีตัวเคสของเขา มีคู่มือ มีที่ชาร์จกับสายชาร์จนี่นะฮะ แล้วก็เราจะบรรจุลงไปในกล่องนี้นะ bubble เต็มกล่องนะ แล้วก็ใบปะหน้าตามนี้นะฮะ นี่เลยนะครับใบปะหน้า โอเค ทีนี้เจ้าตัว AirPods เนี่ยเขาจะมี iCloud นะครับที่ผูกไว้กับตัวหูฟัง เดี๋ยวผมจะลบ iCloud ออกก่อนด้วยนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปนี้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ว่าผมได้ลบ iCloud ออกไปด้วยนะ ดูนะฮะ ตัวนี้นะครับ นี่นะ AirPods Pro 2 นะครับผม นี่นะฮะแบตเตอรี่ ตัวเครื่องกับเคส นี่นะฮะ มาที่อันล่างสุดเลย นี่นะ มันมี 2 อันให้เลือกระหว่างจะเลิกเชื่อมต่อหรือลบอุปกรณ์นี้ก็คือลบไอ้เจ้าตัวหูฟังออกจาก iPad iCloud นี้นะฮะ ผมจะกดลบนะครับผมนะแล้วก็มีขึ้นให้เลือกลบอุปกรณ์ครับโอเค ทีนี้ข้อความนี้อ่านชัดๆนะฮะ การทำงานนี้จะเอา Apple จะเอา AirPods Pro 2 ออกจากอุปกรณ์ทุกเครื่องที่ลงชื่อ iCloud ของคุณนะครับ ผมลบออกได้ นี่กดลบออกนะครับ ลบเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่ากับไอ้ AirPods ตัวนี้นะฮะ ไม่ได้เชื่อมต่อกับ iCloud เครื่องไหนใด ๆ ในโลกนะครับผม ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนการล้างเครื่อง iPhone ก่อนส่งไปขายนะครับผม เหมือนกันนะฮะแต่นี้ไม่ได้เชื่อมต่อ AirPods แล้วนะฮะ ดูที่การตั้งค่าได้เลยนะฮะ โอเค ทีนี้จบนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเอา AirPods ใส่เคสไว้ให้เหมือนเดิมนะ นี่นะฮะ ประมาณนี้ คลิปนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานสำหรับทางคนซื้อคนขายแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ ผมจะดำเนินการแพ็คส่งพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่มารับทันทีครับ ขอบคุณครับ